สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการใช้บอทอีกตัวนะครับ ที่ชื่อว่า Skua บอทของเกม AQW นะครับ ซึ่งเจ้าบอทตัวนี้มันมีข้อดียังไงครับ ถ้าพูดคร่าวๆก็คือมันมีคนเขียนบอทไว้ให้แล้ว แล้วเราก็แค่กดคลิกเพื่อโหลดมาใช้ แต่ข้อเสียของมันก็คือเราไม่สามารถเขียนเจ้าบอทตัวนี้เองได้นะครับ มาดูวิธีการดาวน์โหลดกัน ก็คลิกลิงก์ที่ผมแปะไว้ที่คอมเมนต์นะครับ คำว่า Skua GitHub ด้านบน โอเค พอคลิกเข้ามาปุ๊บมันจะได้หน้านี้ครับ Skua เวอร์ชัน1.2.5.4 ก็คือเวอร์ชันล่าสุด โดยเจ้าแอปตัวเนี้ยเราต้องอัปเดตทุกครั้งนะครับ ถ้าไม่อัปเดตก็จะเข้าได้ใช้ได้ แต่ไม่สามารถโหลดบอทที่เขาเขียนไว้ให้มาใช้ได้ ก็กดดาวน์โหลดไปเลย ที่อันหนึ่งหรืออันสองก็ได้ครับ อย่างของผมก็กดอันหนึ่งปุ๊บพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็จะเป็นมันจะเป็นตัวติดตั้งอะครับ เหมือน Clean Flash เมื่ออันคลิปที่แล้วก็กดติดตั้งครับ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มันจะมีไอคอนขึ้นที่หน้าเดสก์ท็อปก็ เจ้าตัวนี้ก็กดเข้าไปได้เลยครับ รอสักแป๊บหนึ่งโอเค นี่ครับ ก็จะได้หน้านี้ Skua เวอร์ชันปุ๊บ ก็กดล็อกอินได้เลย แล้วกดเซิร์ฟเวอร์โอเค มาดูกันที่เต็มจอ โดยเจ้าบอทตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ ผมจะไม่อธิบายฟังก์ชันเยอะแยะนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อน ถ้าแนะนำให้ดูคลิปอันที่แล้วประกอบก็ได้ อย่างอันนี้ก็ถ้าเราจะปรับ frame rate เหมือนอันที่แล้วใช่ไหมครับ ก็มากดที่ option ด้านบนแล้วก็จะได้หน้าเกม option มา เลื่อนลงมา show option set FPS ครับ กดปุ๊บ เห็นไหม FPS จะเด้งละ ก็จะได้เจ้าตัวความเร็วนั้น ส่วนเราอยากได้ Infinity Range ใช่ไหมก็กด Infinity Range Magnetic ก็เป็นการดูดมอนนี่ครับ ประมาณนี้ ฟังก์ชันคร่าวๆ แบงก์ก็อยู่ด้านบนเหมือนกัน แล้วก็การโจมตีอัตโนมัติก็กดตรงนี้ครับ Auto แล้วกด Auto Attack เท่านี้มันก็จะตีอัตโนมัติ แล้วกดหยุดได้ตรงนี้ โอเค ส่วนการจัมป์ที่อยู่ตรงนี้ครับ การจัมป์กดคลิกทีนึงก็จะมาตรงนี้ มันก็จะเลือกถ้าเป็นแมปที่มันสามารถจำได้อย่างเช่น สมมติผมไปที่มิวเซียม กดจำใช่ไหมปึ๊บ กด ทีหนึ่ง refresh ให้มันขึ้น โอเค นี่ก็จะเป็น map ที่สามารถจำได้ กดจำไป เห็นไหมครับ คอนโหลด โอเค ประมาณนี้ เห็นไหมมันอยู่แบบแมงมุมเดินไม่ได้แล้วครับ ก็ เลือกตำแหน่งให้ถูก spawn ก็ได้ ลองดูครับ กดไปเรื่อยโอเค เดินได้ละ ประมาณนี้เรื่องจัมป์ส่วนข้อดีของมันที่ดีที่สุดของแอปนี้เลย ก็คือการโหลดสคริปต์เคลียร์เนื้อเรื่องที่เรา ไม่ได้เคลียร์แล้วก็ไม่ต้องเขียนเองด้วย ก็กดไปที่สคริปต์ด้านบนซ้ายสุด กดโหลดสคริปต์ครับ แล้วก็หาชื่อ quest หรือว่าเนื้อเรื่องที่เราต้องการอย่าง เนื้อเรื่องของมือใหม่ส่วนใหญ่ที่จะติดกันก็คือเขาหาคำว่า story ครับ story แล้วก็กดไปที่ นี่ครับ Lord of Chaos มันจะเป็นเจ้าตัว คือถ้าเราเนี่ยมันจะเป็นเจ้าตัว 13 หลอด 13 หลอดคืออะไร มันคือตัวนี้ครับ นี่ครับ ก็คือ map นี้ เนื้อเรื่อง 13 หลอด ก็คือเจ้านี่ ก็คือเจ้าตัวนี้ ถ้าเรากดมันก็จะ เริ่มทำให้เราหมดเลย เราจะกดทีละเนื้อเรื่องก็ได้ครับ1ถึง15 แต่ถ้าให้ดีก็กด complete มันก็จะเคลียร์ทั้งหมดเลยให้ 15 อัน เราก็นอนรออย่างเดียว แต่เราต้องมีคลาสที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็จะไม่ตายนะครับ ที่สามารถสู้กับบอสได้ ทางที่ดีถ้ากด เจ้าตัวเนี้ยก็ หาเพื่อนหาอะไรมาเกาะช่วยตี ซึ่งวิธีการหาเพื่อนหาอะไรมาเกาะก็ใช้กิมไลท์เมื่อคลิปที่แล้ว นะครับ story จะดู ผมจะเปิดเทียบให้ดู ผิดอ่ะ <coughs> กดคำว่า Adventure ใช่ไหม เมื่อกี้กดมีเรื่อง Adventure เห็นไหมครับ ถ้าเทียบดีๆ 13 หลอดอันบนสุดก็คือ Lord of Chaos อันนี้ สำหรับคนที่ไม่เคลียร์ในเรื่องจะค่อนข้างแบบว่า ใช้โปรแกรมสเกลได้ดีมาก อย่าง นี่ครับ Seven Deadly นี่ครับ เรากดทีเดียวแล้วมันก็จะเคลียร์ให้หมดเลย มันค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้ากดเข้าไปดู นี่ครับ เยอะมาก เราก็กดเจ้าแอปนี้ แต่บางทีมันเคลียร์เนื้อเรื่องไหนไม่ได้ ก็ต้องไปเช็คเองนะครับ ว่าแบบเราติดที่อันไหน บางทีมันไปไม่ได้ มันอาจจะเคลียร์ไม่หมดเฉยๆอะไรเงี้ย ก็ไปนั่งแกะๆดูได้ครับ นี่ครับ เห็นไหม มันจะค่อนข้างนี่ครับ Throne of the Darkness นี่ครับ of Darkness กดเข้าไป กด complete ทีเดียวมันก็จะรันทั้ง 7 อันเลยครับ ทั้งหมดนี่เลย ประมาณนี้ครับ สำหรับคนที่มือใหม่ที่จะมาเคลียร์เนื้อเรื่อง แล้วก็มีอีกหัวข้อหนึ่ง Arthur เนี่ยครับ กดเข้าไป สำหรับคนที่จะเก็บ Rank เมือง rep เมือง rep เมืองอยู่ตรงไหน อยู่ตรงคำว่าฟาร์มครับฟาร์ม แล้วกด rep นี่ครับ มีทั้งหมดเลย ก็สามารถไปดูได้ครับ ไปนั่งดูดูหาหาดูในโฟลเดอร์นี่แหละครับ คือมันมีคนเขียนมาให้แล้ว เราแค่ บางทีเราแค่ไม่รู้ว่าชื่อกิจกรรม ชื่อ map นั้นชื่ออะไรครับ ก็ลองไปหาหาดูครับ เนี่ยอย่าง story เนี่ยค่อนข้างเยอะครับ นอกจากโฟลเดอร์นี้แล้วยังมีข้างล่างครับ บางอันก็จะเป็นชื่อเนื้อเรื่องตรงๆเลยดู Doom Value อย่างเงี้ยครับ ถ้ายังไม่เคลียร์ ส่วนอ่านเดี๋ยวผมจะกดให้ดูครับว่าเวลากดเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไง สักอันหนึ่ง อย่าง Titan Attack ก็ได้ครับ ถ้าผมกดไปปุ๊บ รอแป๊บนึงครับ มันกำลังทำงาน เนี่ยครับ บอทเริ่มทำงานเนี่ยมันกำลังโหลด quest แล้วครับ เนี่ย แต่ว่าในระหว่างที่มันแบบเปิดบอทแล้วมันทำ quest อะ ถ้ามันจอดำไม่ต้องแปลกใจนะ มันปกติครับ มันจอดำเป็นปกติ ขอแค่ quest ซ้ายมือมันยัง run อยู่ แล้วก็มี ขึ้น quest อะก็คือปกติครับ เนี่ย ถ้าอยากดูหน้ามันก็กด lag killer ครับ เห็นไหมครับ quest ยังขึ้นเห็นไหมครับ ปกติเห็นไหมครับ อันนี้คือบอทมัน run อยู่นะครับ ครับ เห็นไหมครับ สีเหลืองขึ้นเนี่ยคือ quest กำลังทำงานนะมัน warp มันตีมอนให้ด้วยนะ ทำทุกอย่างให้หมดเลย ประมาณนี้ครับ ใครมีคำถามก็ ลองคอมเมนต์มาดูครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกัน